หนึ่งเดือนที่คุณสามารถหยิบได้โกยได้เป็นจังหวะที่ดีของชาวราศีกุมภ์ค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์
สวัสดีครั บ โหราวิวัฒน์อาจารย์จมื่นครับ
อาจารย์แอนค่ะ การทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายแบบภาพรวมของชาวราศีกุมในเดือนพฤษภาคม สามารถดูคลิปนี้ได้ทั้งลัคนาราศีกุมและชาวราศีกุมค่ะ
ชาวราศีกุมคือท่านที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมนะครับ หรือท่านที่ผูกดวงวางลัคนาแล้วลัคนาของท่านสถิตในราศีกุม ท่านคือชาวลัคนาราศีกุมครับ
แคปชั่นของชาวราศีกุมในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ ผลประโยชน์รอบตัว
ผลประโยชน์รอบตัว เราจะแบ่งการทำนายออกเป็นสองหัวข้อหลักๆนะครับ ก็คือเรื่องที่โดดเด่นและเรื่องที่ต้องระมัดระวัง เรามาฟังเรื่องโดดเด่นของชาวราศีกุมจากอาจารย์น้องแอนเลยครับ
เรื่องที่โดดเด่นของชาวราศีกุมนะคะ
ครับ
ในเดือนพฤษภาคมแคปชั่นเราบอกไปแล้วว่าผลประโยชน์รอบตัวเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ
อืมฮึ ครับ
โดดเด่นมากเลย มีเกณฑ์ที่จะมีรายได้นะคะ
อืม
รายได้จะมาจากสังคมมาจากคนใกล้ตัว ยิ่งถ้าชาวราศีกุมนะคะทำงานกับคนใกล้ๆตัวอยู่แล้วเนี่ยคุณจะเห็นผลประโยชน์มากมายเลย
อืมครับ
เป็นช่วงจังหวะหนึ่งเดือนที่คุณสามารถหยิบได้โกยได้ เป็นจังหวะที่ดีของชาวราศีกุมค่ะ และบอกไปแล้วว่าผลประโยชน์รอบตัวนอกจากไอ้ที่คุณทำอยู่แล้วเนี่ย แล้วจะมีผลประโยชน์ให้คุณเห็น ก็เป็นช่วงจังหวะที่ชาวราศีกุมจะเนื้อหอมนะคะ คุณจะได้ถูกชักชวนชักจูงจากคนใกล้ตัวช่วงนี้จะเห็นเลยว่าคนใกล้ตัวเนี่ย
อืม ครับ
เออ มาทำงานนี้กับเราไหม เออ เราต้องการคนขายของมา มาอยู่กับเราไหม หรือว่าพี่อยากจะทำงานตรงนี้น้องสนใจหรือเปล่า คือชาวราศีกุมเนี่ยในเดือนนี้จะได้รับการติดต่อนะคะ จากคนใกล้ตัวให้มาทำนู่นทำนี่ด้วยกัน
อืม
มามีผลประโยชน์ร่วมกัน และในอีกมุมหนึ่งนะคะของชาวราศีกุมเนี่ยในมุมดวงดาวเนี่ยเห็นเลยว่าชาวราศีกุมผู้ใหญ่เก่าๆนะคะ
ครับ
ที่ห่างหายกันไปนานเนี่ยจะมาพร้อมผลประโยชน์ก้อนใหญ่ให้ชาวกุมค่ะ
อืม แต่ก็ต้องเน้นนะครับว่าผลประโยชน์ทุกผลประโยชน์ที่มามันเป็นผลประโยชน์ในลักษณะของการต้องแบ่ง
อืม
ต้องให้เปอร์เซ็นต์ ต้องมีหัวคิว
อืม
ต้อง ต้อง ต้องมีการจ่าย การแบ่งอ่ะง่ายๆนะครับ
ใช
มัน่ไม่ใช่ผลประโยชน์ที่เราต้องรับแต่ผู้เดียวนะครับ
อืม เราจะคว้าหมดเลยก็ไม่ได้โกยได้แต่ต้องแบ่งด้วย
อ่า ไม่ได้ ครับ
ส่วนในมุมของการเงินรายได้นะคะการเงินรายได้ของชาวราศีกุมค่ะ
ครับ
มีเกณฑ์การรับการจ่ายการเจรจา คือมีทั้งในมุมรับและในมุมจ่ายค่ะ อย่างหนึ่งเราแนะนำให้เรื่องของการเจรจาละกัน ชาวราศีกุมใครที่ทำงานแบบทำงานไปก่อนแล้วรอการเงิน รอล็อตเงินเข้ามาหรือมีข้อตกลงว่าเงินจะต้องเข้าแล้วนะ แต่ก่อนหน้านี้มันไม่เข้าเลยค่ะอาจารย์มันติดขัดอยู่
อืมอืมครับ อือฮึ
ทำยังไงดี บอกเลยว่าเดือนพฤษภาคมนี้การเจรจาของคุณค่ะจะทำให้เงินก้อนนั้นน่ะมันเข้ามา แต่แนะนำนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยให้ไปเจรจาค่ะ แต่การเจรจาของคุณนะคะ คุณจะต้องไปเจรจาต่อรองเป็นงวดงวด
ครับ
เพราะชาวราศีกุมเนี่ยถ้าจะให้มันเข้ามาทั้งก้อนเมื่อกี้พี่หมื่นบอกไปแล้วว่าจะต้องแบ่งใช่ไหมคะ
อืม
ในมุมรายได้เนี่ยก็ต้องแบ่งเป็นงวดงวดด้วยเหมือนกัน อืม
ใช่ ถ้าถ้าเราทำงานไปแล้ว แล้วเขายังยังไม่จ่ายเราทั้งในขณะที่มันถึงดิวแล้วแล้วเขายังไม่ได้จ่าย
อืม
เราไม่ควรรอ เราควรไปคุยกับเอาอย่างนี้ไหม เปลี่ยนแบบนี้ไหมว่าอ่ะสมมุติเงินหนึ่งแสนบาทยังไม่สะดวกจ่ายเราขอให้คุณจ่ายเราเป็นงวดงวดละหมื่นละหมื่นได้ไหมอย่างเงี้ยเป็นเดือนละหมื่นก็ได้
อืม อืม
แต่ต้องชัดเจนนะ ต้องทำสัญญานะอะไรพวกเนี้ยครับ
อืม แล้วมุมตรงนี้ที่พี่หมื่นบอกก็คือสำคัญมากค่ะ
ครับ อืม
ต้องสื่อสารต้องเจรจาเราต้องทักเข้าไปหรือเราเนี่ยต้อง
ครับ
คุยกับเขาแหละว่าเฮ้ยมาคุยเรื่องนี้กันหน่อย
อืมซึ่ง
อืมอาจจะไม่ใช่เขาที่ทักเรามาก่อนอืม
ใช่เราต้องไป นะครับ
รับรองนะคะว่าถ้าเกิดมาในรูปแบบที่แอนกับพี่หมื่นบอกเนี่ยถ้ารูปแบบแบบเนี้ยคุณน่ะจะได้เงิน
อืม ครับ
อืมและปิดท้ายนะคะ ชาวราศีกุมค่ะในเดือนพฤษภาคมนี้เป็นอีกหนึ่งราศีนะคะ
ครับ
ที่แนะนำให้เดินทางค่ะเพราะว่าทุกๆการเดินทางของชาวราศีกุมนะคะ
ครับ
จะเป็นการเดินทางที่จะได้ผลประโยชน์ได้รายได้มีโชคลาภค่ะ
อ่า ครับ
มาดูเรื่องที่ต้องระมัดระวังของชาวราศีกุมพี่หมื่นคะ
ครับ
เดือนพฤษภาคมนี้ราศีกุมระมัดระวังอะไรบ้างคะ
หนึ่ง การถูกตรวจสอบ
อ่ะ
ชาวราศีกุมมีเกณฑ์ในเรื่องของการถูกตรวจถูกเช็ค คราวนี้ ถ้าก่อนหน้านี้เราไม่ได้ทำอะไรเราไม่ได้มีปัญหาอะไรเนี่ย
อืม
ไม่เป็นไรแต่ถ้าก่อนหน้านี้เรามีปัญหาแล้วเราหมกเราเก็บเราซ่อนไว้อะบอกได้เลยครับ
อืม
ทุกอย่างมันจะถูกรื้อถูกขุด
อืม
อ่า อารมณ์แบบว่า คนที่จะมาขุดเนี่ยคือคนเก่าด้วย คนเก่า คนที่เขาเคยอยู่ตรงนี้ทำตรงนี้ แล้วเรามารับช่วงต่อจากเขา แล้วคนคนนั้นมีเกณฑ์ได้ย้อนกลับมารับผิดชอบ หรือว่ามาช่วยมาร่วมอะไรตรงนี้หรือเขาอาจจะ
อืม
ไปอยู่ในจุดที่สูงกว่าเรา แล้วเขาย้อนกลับมาตรวจสอบ ยกตัวอย่างง่ายๆนะ น้องแอนเคยทำตำแหน่งเนี้ย แล้วพี่มาทำแทน น้องแอนขยับขึ้นไป
อืม
แล้ววันดีคืนดีน้องแอนอะวนกลับมาตรวจมาเช็คมาสอบในสิ่งที่พี่ทำ ถ้าก่อนหน้านี้พี่ไม่ได้ผิดพลาดไม่ได้หมกเม็ดอะไรไม่มีปัญหา แต่ถ้าพี่หมกเม็ดหรือมันมีปัญหาแล้วพี่ยังไม่ได้แก้เอาปล่อยไว้ก่อนนะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวค่อยมาทำอย่างเงี้ย
อืม
มีปัญหานะครับ
กลายว่าเป็นช่องว่างให้เขาเล่นงานเราได้อืม
ถูกต้องนะครับแทนที่จะดีกับเสียไปเลยในครึ่งเดือนหลัง
อืม อืม
นะครับ กับอีกเรื่องนึงนะครับก็คือปัญหาที่เกี่ยวกับเอกสารนะครับโดยเฉพาะเอกสารที่เกี่ยวกับ
ค่ะ
หนึ่ง การเงิน สอง เพื่อนร่วมงาน
อืม
สาม การเดินทางแน่นอนสารเดินทางมีอะไรบ้างพวกตั๋วเครื่องบินพวกอะไรความผิดพลาดเรื่องนี้นั้น
อืม วีซ่าไปต่างประเทศเอกสาร
ใช่ ใช่
รับรองรายได้ต่าง
อืม สามเรื่องนี้จะทำให้ชาวราศีกุมภ์ปวดหัว
ๆ อืม
ถ้าเกิดแล้วไม่รีบเคลียร์มีเกณฑ์ถึงโรงพักถึงขึ้นโรงขึ้นศาล
อืมอืม
นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงาน
อืม
คนที่ร่วมงานด้วยชาวราศีกุมภ์จะสังเกตเห็นเลยว่าเดือนนี้บางคนอยู่ดีๆก็ตึงตึงใส่เราตั้งตัวเป็นคู่แข่งตั้งตัวเป็นอริตั้งตัวเป็นศัตรูเอาซะดื้อๆนะครับบอกได้เลยครับว่าเดือนพฤษภาชาวราศีกุมภ์จะเจอคนประเภทนี้
อืม เจอตัวตึง
เจอตัวตึงนะครับหนึ่งมาจากความโดดเด่นของชาวราศีกุมภ์จนทำให้เกิดความอิจฉาริษยาขึ้นมานะครับแทนที่เขาจะได้เด่นเอ้ยทำไมถึงเล่นเราล่ะทั้งๆที่ทำด้วยกันมาฝีมือคู่ขี้ผลงานดูดีกันมานะครับ
อืม
มันควรจะไปด้วยกันควรจะดีด้วยกันหรือไม่ก็ฉันต้องดีกว่าสิอะไรเงี้ยมันมีเกณฑ์แบบนี้คนคนนั้นจะเปิดเผยชัดเจนข้อเสียคือเราเสียเพื่อนแน่นอน
อืม อืม
ข้อดีคือเราเห็นสันดานคนนะครับ
แล้วเรื่องสุขภาพชาวราศีกุมภ์ต้องระวังเรื่องอะไรบ้างคะพี่หมื่น
ครับผม สุขภาพของชาวราศีกุมภ์นะครับหลักๆเลยนะครับระบบทางเดินหายใจ
อืม
การแพ้ต่างๆนะครับโดยเฉพาะการแพ้เกี่ยวกับพวกผิวหนังอะไรพวกนี้นะครับระบบทางเดินหายใจปอดลิ้นปีนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือกระเพาะ
อืมอืม อืม
ระบบทางเดินอาหารต่างๆนะครับกับสุดท้ายก็คือสะโพก
อืม
นะครับแต่ทุกอย่างจะไม่เกิดถ้าไม่มีความเครียดถ้าไม่มีความกดดันบอกไว้ก่อนนะครับว่าความเครียดและความกดดันของชาวราศีกุมภ์จะเกิดจากการกดดันตัวเอง
อืม โหราวิวัฒน์ก็ได้บอกเรื่องที่โดดเด่นและเรื่องที่ต้องระมัดระวังของชาวราศีกุมภ์ไปแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ก็ขออวยพรชาวราศีกุมภ์ค่ะ ผลประโยชน์รอบตัวนะคะ ขอให้ได้ผลประโยชน์ในทุกทิศทุกทาง ไปเจรจาติดต่อการงานใดนะคะ ก็ขอให้สำเร็จค่ะ
ครับก็ขอให้ทุกๆผลประโยชน์ที่เข้ามาของชาวราศีกุมภ์นะครับเป็นผลประโยชน์ที่ต่อเนื่องและยืดยาวและขอให้เป็นผลประโยชน์ที่สำเร็จ
อืม อืม
นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจตรวจดวงชะตาแบบส่วนตัวแบบเจาะลึกนะครับกับทีมงานโหราวิวัฒน์ของเรานะครับท่านสามารถติดต่อเราได้ตามลิงก์ที่เราขึ้นให้ด้านล่างได้เลยครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามโหราวิวัฒน์เรานะคะ
ครับ
ใครมาชมคลิปเรายังไม่ได้กดติดตามโหราวิวัฒน์เราฝากกดติดตามด้วยนะคะ
อืมครับ
และสามารถสนับสนุนทีมงานของเราให้ไปต่อค่ะ
ครับ
ด้วยการกด
อืมครับ
ขอบคุณรูปหัวใจทางช่อง YouTube นะคะ
ครับ
และทางช่อง Facebook ก็ขอดาวให้ทีมงานเราด้วยนะคะ
อ่าครับผม อยากให้เรานะครับทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรท่านสามารถแนะนำมาได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่เดือนหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ